สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ วันนี้พามาดูสรรพคุณของตำลึงนะ อันนี้ลูกตำลึง สรรพคุณเขาดีมากนะ ทุกใบทุกส่วนอะไรเงี้ยสามารถลดน้ำตาลในเลือดได้เป็นอย่างดีเลยบำรุงสายตาด้วย เขาเอาลูกตำลึง ลูกตำลึงกินได้นะเนี่ย เด็ดไปกินเนี่ย ขมนิดหน่อยสำหรับคนที่กินขมเก่งๆนี่สบายมากเลย เพราะอะไรหรือเปล่า คนที่กินขมเก่งๆอ่ะเราว่าเขาจะมีภูมิต้านทานเยอะดีนะ เดี๋ยว ลืมปิดปั๊มแป๊บหนึ่ง ปิดปั๊มละ นี่นี่ หลายคนก็ยังไม่รู้นะ ว่าลูกตำลึงกินได้ด้วย ลูกเล็กๆอย่างเงี้ยดีดี บางคนก็เอาไปเชื่อมด้วย เห็นเมนูเชื่อมแล้วน่ากินมากเลยนะ หลายคนเอาไปแกง เออ ลองดูลองดู มือใหม่หัดปลูกอาจจะไม่รู้นะจ๊ะ ว่ามันนั่นนั่นนะมันทำไมเนี่ยไม่ทำอะไรเนี่ย ฮะ มันทำอะไรเนี่ย ฮะ โอ้โห เราอยู่กันไม่ได้หรอก นะจ๊ะ ชาตินี้ที่รัก เราคงรักกันไม่ได้ เพราะว่า น่ากิน <laughs> เนื้อเยอะดี ลองจี่ที่หน่อยนะหน้าจี่เนี่ย ฮะลองสักสักตัวดีไหมเนี่ย <laughs> เอออยู่อยู่อยู่ตรงนี้กันเดี๋ยวเดี๋ยวกันนะ อ่ะอยู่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 มองนี้กันนะจ๊ะ เดี๋ยวอัดคลิปก่อน เดี๋ยวพาไปว่ายน้ำ <laughs> เนี่ย ใบตำลึงเห็นไหม พวกใบตำลึงเอาไปต้มจืด เอายอดไปลวกจิ้ม น้ำพริก ผัดโอ้โหเดี๋ยวกัน บ้านเรา เห็นบ้านเราไหมจ๊ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้ดูแป๊บหนึ่งนะ แต่อยากให้รู้ว่าตำลึง อันนี้วันที่เราอัดก็ น้ำเขาก็ยังเต็มเต็มอยู่ นะ น้ำก็ยังทุ่มๆอยู่ พอดีเราอัดคลิปตอนเย็นนะเนี่ย อัดคลิปตอนเย็น เห็นป่ะ แดดลมลมแผ่วเรามานั่งชนแก้วริมคลองไม่มีบลันดีสีทองก็มีบลันดองชุ่มใจ นักร้องดนตรีกีตาร์ช้อนชามก็จะนำเราไป สุขาวดีรำไร เลี้ยงดวงฤทัย สหายสุรา เอ้ยเข้ากันดีดีนะเพลง ริมคลองริมคลอง ตั้งโต๊ะได้ตั้งโต๊ะได้ เดี๋ยว ถ้ามีฝนตกมาก็จะ ไม่มีปัญหา มันเป็นธรรมชาตินะ รับรองได้มันจะไม่เหมือนปีห้าสี่แน่นอน อ่ะต่อต่อเมื่อกี้ถึงไหนแล้ววะถึงไหนละ ถึงสรรพคุณ ของลูกแตงกวา ตอนนั้นอาเฮียเราเขา เขายังไม่รู้คนไม่รู้มีอีกเยอะนะเดี๋ยวเราจะบอกให้ว่าคนที่ไม่รู้แยกระหว่างแตงกวากับลูกตำลึงเนี่ยมีอีกเยอะที่ยังแยกไม่ได้ เหมือนอาเฮียเรา ตอนนั้นอาเฮียดีใจใหญ่เลยอาเฮียตะโกนเรียกนั่นไงแตงกวาแตงกวาเต็มเลยตอนนั้นยังไม่ได้จำได้ว่ายังไม่ได้ปลูกแตงกวาแล้วแตงกวามันมาจากไหนวะ <laughs> ก็เดินชี้ป๊าป๊าเราชี้นู่น ตำลึงมันเลื้อยขึ้นไปตรงนู้นตอนนั้นมีต้นมีต้นไม้อยู่ตรงนี้ตำตำลึงมันเลื้อยขึ้นไปแล้วมันแก่แล้วอ่ะถ้าแก่แล้วเขาก็จะมีลูกติดดอกมีลูก นั่นไงแตงกวาแตงกวาเราเห็นแล้วเราขำกลิ้งเลย <laughs> เราก็ยังขำมาจนถึงทุกวันนี้แหละ ป้าป้าเราก็แยกไม่ได้ไง เราถึงบอกว่าคนที่มือใหม่หัดปลูกเขายังแยกระหว่างแตงกวากับตำลึงลูกตำลึงไม่ได้นะจ๊ะ อืมเพราะฉะนั้นอัดคลิปไป คลิปในสวนน่ะ เนี่ยอัดได้หมดอะทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในสวนโอ้โหเดี๋ยวกัน ดูสิ โดนบังซะละ อันนี้ไดโนเคลนะ ไดโนเคลพวกเนี้ยสามารถเอา เอาแขนงไปปักชำได้แล้วนะเนี่ย ดูป่ะเนี่ยเด็ดไปแล้วปักชำได้แล้วนี่ นี่ นี่เลยเห็นป่ะ เดี๋ยวจะทำละเดี๋ยวทำ อัดคลิปอัดคลิปปักชำโอ้ยุงยุง ยุงผ่านหู นี่ แค่นี้จิ้มลงดินเลยเดี๋ยวก็ติด ขอให้ดินไม่เป็นกรดเป็นด่างจนเกินไปนี่ไงทั้งหมดนี้ที่เห็นคือ ติดแล้ว อันนี้อันนี้จิ้มจิ้มจิ้มตรงนี้ก็ได้ นี่จิ้มตรงนี้ เดี๋ยวจิ้มตรงนี้ เฮ้ย นี่ เราอัดตอนเย็นพอดี อัดคลิปตอนเย็นพอดีอันนี้ท่าทางจะไม่รอดแล้วนะ ไหนดูสิ ตัวไหนนะ คือไม่รอดเพราะรากเน่าแล้วเนี่ย กิ่งนี้ ต้นนี้รากเน่า แต่ก็ไม่แน่นะ ถ้าเรา หัก อุ๊ยอุ๊ย ถ้าเราหักแล้วก็จิ้ม จิ้มต่อนะ อืมนี่เผื่อไว้ก่อน เอาอันนี้ไปด้วยเอาอะโวคาโด <laughs> เอามาจุ่มไว้ด้วย เอาเผื่อเผื่อจะติดนะจ๊ะ ทำอะไรก็ ทดลองไปเรื่อยเปื่อยเห็นไหมนี่ เพียบเลย กิ่งแขนงเนี่ย ที่เห็นนี่คือกิ่งแขนงที่ติดแล้วติดรากแล้ว โอ้ยแว่นแก้วเยอะมากเดี๋ยวกันเอาแว่นแก้วออกก่อน แว่นแก้วเรามีเยอะเยอะจริงๆเขาติดดอกแล้วก็จะขยายไปทั่ว บ้านเรานี่มีโป้งเหน่งมาเฝ้าด้วยโป้งเหน่งโป้งเหน่งไล่แมลง คุณหน่อยบอกโป้งเหน่ง เนี่ยเวลาโดนแดดเขาก็จะไล่แมลงให้ อุ้ยไล่ได้ยังไงชิวชิวชิวอย่างนี้เหรอโอ้ยไม่ใช่ เวลาโดนความร้อนเขาจะมีนี่ไง เอ่อ กลิ่นกำมะถัน เวลาเปลือกไข่โดนความร้อน ที่เขาเอาเปลือกไข่ไปคั่วๆแล้วมาโรยๆเพื่อที่จะไล่แมลงเพราะความร้อน มันจะส่งกลิ่นกำมะถันออกมา แมลงกับหนอนไม่ชอบ เข้าใจแล้วใช่ไหมไปหาดูอ่านในข้อมูลต่างๆมันมีงานวิจัยที่เขาทำงานวิจัยไว้เรียบร้อยแล้ว นี่คือ ที่เรามาปักไว้เห็นไหม นี่มาปักไว้ ที่เห็นเห็นนี่คือเขาติดรากแล้วนะ ไดโนเคล สามารถตัดแขนงมาปักชำได้ หูบอ ทำให้คนที่ไม่รู้ดู ส่วนคนที่รู้เขาก็จะเลื่อนผ่านไป นี่ว่าจะทำคลิปเนี่ยต้นนี้แหละเหมาะมากเลย แขนงเพียบเลยเห็นไหม เห็นไหมแขนงเพียบเลย เนี่ยได้ตั้งหลายต้นนะ ดูดิ ได้แขนงเนี่ยเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยทำคลิปอีกนะ คือคือดึงหักมาแล้วจุ่มจุ่มลงดินเลยอ่ะไม่ยาก หักแล้วก็จุ่ม เออเรือมาเรือมา เออเออเรือมา เออเออเรือ เออหมู่บ้านเรา หมู่บ้านเรานี้ทำไมโชคดีมากมายหลายต่อ น้ำท่วมขึ้นท่อ <laughs> เดี๋ยวก็ยุบ อุ้ยร้อน อัดคลิปตอนเย็นนี่ร้อนนะอ่ะสวัสดีคุณหน่อยบ้านไร่วังพยอม ป้าป้าเราช่วยช่วยเด็ดไปกินเนี่ยเด็ดแต่แล้วเขาก็จะแตกอะ เนียมหูเสือเนี่ย กินดีดีเลย ป้าป้าเด็ดกินยอดกินกินกินเขากินสดสดเขากินสดสดเก่งนะ อาเฮียนี่เป็นคนที่แบบเด็ดผัก กินสดสด ตลอดเราให้ดูแค่หม่องนี้เรากักไว้ก่อนไง อันนี้จำได้ไหมที่เรา ที่เราตัด ตัด อะไร มันหวานญี่ปุ่นน่ะที่เราตัดมันหวานญี่ปุ่น ตัดมันหวานญี่ปุ่นขยายอ่ะ จำได้ไหมนี่เห็นไหมทุกกิ่งเนี่ยแตกมาหมดละ ทีนี้ทีนี้ จะต้องแยกเขานะ ต้องแยกมันแน่น คืออยู่ในตะกร้าเนี่ยเขาจะแน่นไง เราจำเป็นต้อง ถอนเขาออก ถอนเนี่ยคือติดรากรากเดิมไปแล้ว ถอนแล้วก็เอาไปปลูกที่อื่น ตัวนี้ อันนี้เป็นมะเขืออะไรนะจำไม่ได้ ต้องรอให้เขาติดดอก เพื่อจะเอาดินมากรบให้นะเนี่ยเดี๋ยวก่อน อยู่ในตะกร้าเล็กๆเนี่ย เอาดินมากรบให้เมื่อกี้นี่ รดน้ำให้หน่อย รอฝนนะจ๊ะ โอ้ยดูที่นี่เป็นพวงเลยมะกอกฝรั่งกินอร่อยอร่อยในใบเขาเนี่ย เนี่ยยอดอย่างเงี้ยอร่อยอร่อยมาก กินดีนะเราเป็นคนชอบมีรสเปรี้ยวๆไงเนี่ยใบอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ย เด็ดไปกินกับน้ำพริกส้มตำลาบน้ำตกซุปหน่อไม้ซกเล็ก โอ้ยรับรองได้ทุกคนจะติดใจอ่ะหืม เชื่อเปล่ามันอร่อยมากนะ ต้องต้องคนเคยกิน ป๊าป๊า Good อะไร Good evening <laughs> เออแสดงว่า
Evening Good evening เดี๋ยว good night ละ
เออเดี๋ยวก็ good night แล้วคือเราถ่ายตอนเย็นนะวันนี้ นี่นี่ เดี๋ยวรอให้ให้
น้ำไม่ลดเลย
เออใช่ น้ำเขาลงไปหน่อยนึงไง นี่น้ำลงไปหน่อยนึง แต่ ถ้าไม่มีฝนตกลงมา เนี่ยน้ำลงไปหน่อย เดี๋ยวป๊าป๊าจะถ่ายเราด้วย ชุดนี้เป็นชุดเดิม ถ่ายป๊าป๊าป๊าถ่ายเรา <laughs> เจ้าทานน่ะถ่าย แล้วถ่ายวิดีโอด้วยนะป๊าป๊าถ่ายวิดีโอแล้วไปลงช่องป๊าก็ได้นะ เนี่ยต่างคนต่างถ่ายป๊าป๊าถ่ายเราเราถ่ายป๊าป๊า นี่ ดูน้ำซะก่อน ไหนๆก็ถ่ายมาแล้วเลยมาเลยแล้วกัน เพราะเราจะไปลงอีกช่องนึงเนี่ย
อ่ะวิดีโอนะ
ก็อัดเลยป๊า ป๊าป๊าอัดวิดีโอเลย
อ่านแล้ว
เออ เห็นปะเห็น
อันนี้ เย็นวันที่เก้า เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ฝนตกหนัก
ที่หมู่บ้านจิรานครสิบเก้า
น้ำท่วม น้ำท่วมน้องว่า
หน้าบ้านนะครับ
ดีกว่า
แล้วก็
ฝนแรง
ด้านหลัง
พี่ว่าน้ำแห้ง
อนุบาลวิทยา
ให้ฝนแรงเสียยังดีกว่า
ตอนนี้ก็ ไปแล้ว ก็ พักอย่างเดียว
น้ำท่วมปีนี้ทุกบ้านล้วนมีแต่คราบน้ำตา พี่นี้น้ำขึ้นบนหลังคา น้ำตาเอ่อคลอสายชน น้ำท่วม
กินยาไม่ยอมกินยา
<laughs> บอกให้ไล่ไปกินยาอีกแล้วเดี๋ยวสิ ยังไม่ได้เวลาเลย <laughs> กินยาสามสามสามเวลาเช้ากลางวันเย็น <laughs> เออระงับประสาทไง น้ำท่วมไต้ฝุ่นกระหน่ำซ้ำสองเสียงพายุกอง เหมือนเสียงของมัจจุราชบน น้ำท่วม
คุณยายเขาไปไหนอะ
ไม่รู้สิ น้ำ น้ำท่วมที่ไหนก็ต้องเสียใจ ด้วยกันทุกคน เพราะต้องพบกับความยากจน เหมือนคน หมดเนื้อสิ้นตัว บ้านพี่ก็ถูกน้ำท่วมเหมือนกัน ที่ปทุมธานีนั้น เหมือนกันไปทุกครอบครัว เห็นไหม เดี๋ยวร้องมากเดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะจ๊ะ เดินเล่นไหมเดินเล่นพาเดินเล่นนะเดินเล่นไปหน่อย เดินเล่นไปหน้าบ้านพี่หนุ่ย ฮะ พอแล้วป๊าป๊า คลิปเดี๋ยวคลิปป๊ายาวเนี่ย ป๊าต้องอัดคลิปสั้นๆ พาเดินเล่นกันนะ คลิปนี้เราพาเดินเล่น โอ้โห เดี๋ยวเราอัดคลิปนี้เสร็จเราก็จะอัด คลิปสั้นโอ้ยช่วงนี้มันลึกเห็นป่ะ ช่วงนี้น้ำจะค่อนข้างลึกหน่อย โอ้นี่ขอโทษนะ บูทเราอะเราใส่บูทอะ เราใส่บูทเนี่ยบูท เนี่ยช่วงนี้แหละที่จะต่ำเห็นไหม นี่มันจะน้ำจะเข้าบูทแล้วอ่ะ นี่ เห็นป่ะ อุ้ย อ่ะถังลอยละถังลอย อุ้ย น้ำอาจจะยุบช้าหน่อยเพราะว่า เขาก็ ระบายลงมาที่ คลองรังสิต เยอะ ให้ดูแค่นี้แหละ ไปละ ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคน ทุกช่องให้ความรู้ สู้ไปด้วยกันถ่ายคลิปไปแบบรัวๆมีอะไรก็ถ่ายเข้าไป นะจ๊ะ แค่นี้นะ